คลิปต่อไปนี้นะครับมีชื่อคลิปว่า บวชหน้าไฟ ชีวิตพังเพราะบวชแล้วไม่ปฏิบัติ ท่านฟังให้ดีนะครับว่าผมบอกว่า ชีวิตมันพัง เพราะบวชแล้วไม่ปฏิบัติ ก็เลยนะเรื่องคลิปนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ แล้วผมอยากให้ท่านแชร์ให้ผู้ใหญ่ฟัง พวก ท่านลองฟังผมก่อน ก่อนที่ท่านจะปฏิเสธ แล้วก็พูดประโยคว่าเขาก็ทำกันก็ที่ทำกันมาเนี่ยแล้วมาหาผมกับอาจารย์นนท์เพื่อให้แก้ สิ่งที่คุณทำผิดเนี่ยรู้ไหมชีวิตมันพังยังไงเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง ในโลกทิพย์การบวชคุณคิดว่าเป็นเรื่องเล็กหรอ การบวชเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบวชเณรบวชหน้าไฟหรือว่าบวชพระ พวกคุณอย่ามองว่าการบวชหน้าไฟ เป็นเพียงแค่ว่า ให้ลูกหลานบวชแล้ว ก็ให้ คนที่ตายไปเนี่ยได้จับชายพระเหลืองแล้วไปขึ้นสวรรค์ ผมถามคุณเอาอะไรมาพูดเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายอย่างนั้นนะ การที่จะบวชเนี่ยมันจะต้องปฏิบัติกิจของสงฆ์10 อย่างแม้ว่าบวชหน้าไฟ ก็ต้องปฏิบัติ ต้องมีการเดินบิณฑบาตมีลงโบสถ์ เพราะฉะนั้นการที่นี่ผมพูดย่อนะ แล้วการที่ บวชแล้วแม้แต่จีวรก็ยังไม่ซักก็บวชเช้าสึกเย็น คุณไม่พินทุผ้า ไม่แสดงความเป็นเจ้าของ คือมันไม่ได้อ่ะคุณ ไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องในโลกเป็นกฎที่สำคัญมากแต่ คนส่วนใหญ่นะมองข้ามหมดเลยแล้วเสร็จแล้วเนี่ยใครจะเสียชีวิตที่บ้านทีก็บอกเอาคนนี้คนนั้นเอาหลานคนนี้คนนั้นไปบวชให้ตาให้ยาย ความคิดมันทำได้ แต่คุณต้องทำให้ถูกได้ไหมแล้วผมต้องมานั่งแก้ให้พวกท่านทั้งหลายเนี่ยพอลูกหลานมาเนี่ยถามว่าแต่ละคนเข้ามา ผู้ชายเข้ามาแต่ตอนมีอายุแล้วตอนทำงานแล้วแก่แล้ว ผมไม่ได้เก่งแต่คนข้างๆผมเขาเก่ง เขาเป็นคนทรงอภิญญาเขารู้ เพราะฉะนั้นเขาก็เตือนเนี่ยเข้ามาเอาธูปเทียนแพเข้ามาค่าครู3 บาทเอาเข้ามาเขาบอกเลยบอกคนนี้เคยบวชมาแล้ว2 ครั้ง เขาพูดเลยไม่ได้รู้จักกัน เขาบอกเลยว่าอาจารย์นนท์บอกเลยคนนี้เคยบวชมาแล้ว2 ครั้งคนนี้บวชมาแล้วครั้งหนึ่งคนนั้นบวชมาแล้ว3 ครั้งชีวิตแย่หมดเลยแต่ละคน แย่หมดเพราะอะไรก็เพราะว่า ไม่ได้สนใจเลยถึงการปฏิบัติบวชเพราะเขาจ้างบวช ตายห่าเลย ผมต้องใช้คำนี้เลยนะตายคุณเอ้ยทำไม คุณไม่รู้หรอกนะว่าในโลกทิพย์เนี่ยไอ้เรื่องของการเข้าไปในเขตวัดเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนมันให้คุณอนันต์และโทษมหันต์เลยเพราะปรากฏว่า นึกอยากให้ลูกหลานไปบวชก็บวชผมเนี่ย มีลูกชายของลูกศิษย์เนี่ยอายุ10 ขวบ11 ขวบเนี่ย10 ขวบมั้ง เขาเรียนธรรมะตั้งแต่4 ขวบ ตอนนี้เขา11 ขวบแล้วเขาเรียนธรรมะกับผม4 ขวบ ผมหมายมั่นปั้นมืออยากให้ลูกเป็นหมอนะครับเพราะแกเรียนเก่งมาก คือญาติผู้ใหญ่แกตาย วิ่งเข้ากรุงเทพมาจากภาคใต้วิ่งเข้ากรุงเทพมาญาติผู้ใหญ่บอกว่า ให้บวชหน้าไฟ เด็กบอกว่าไง น้องสมาร์ทเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าไม่บวชเขาต้องถามอาจารย์หนิงก่อนต้องถามลุงหนิงก่อน โทรมาจับสายมาเลยโทรมาอาจารย์หนิงถ้าอาจารย์หนิงบอกให้บวชเขาจะบวช มันก็อธิบายให้ฟัง เพราะว่าเราสอนแม้กระทั่งเด็ก4 ขวบสอนมาจนถึง11 ขวบ เขามีความเขาเก่งมากนะครับแล้วเขาก็ไม่ยอมที่จะบวชให้ถ้าจะให้บวชต้องให้เขาพร้อม คือแต่ไม่ใช่บวชเช้าสึกเย็นเขาไม่เอาเขาต้องการบวชแล้วปฏิบัติด้วยการเดินออกไปบิณฑบาต นะครับมาสวดมนต์มาทำวัดมากวาดลานวิหารลานเจดีย์ ต้องมีการเทศนาบัตรมีการปฏิบัติมีการปลงอาบัติมันต้องครบ10 อย่างเขาจึงจะยอมบวชนี่เด็กนะเด็กพูดอย่างนั้นน่ะสุดท้ายเด็กไม่ยอมบวชแล้วผมก็ไม่ให้บวชเพราะว่านี่ขนาดไม่ใช่ญาติเลยเขานะแต่เขาเด็กคนนี้เก่งมาก เดี๋ยวไหว้ครูปีนี้น้องเขาขึ้นมาจากสุราษฎร์ขึ้นมาหาผม รักกันมากกับเด็กตัวกระปิ๊ดหนึ่งนะครับไม่เคยเจอหน้ากันเลย แต่เขากับผมมีสื่อสัมพันธ์กันมากๆนะครับ เป็นเด็กดีเป็นอภิชาตบุตรนี่ต้องเป็นแบบนี้เอาเบื้องต้นเอาแค่นี้ก่อน ผมต่อเรื่องคลิป ที่ว่า บวชหน้าไฟเนี่ยผมไม่ได้ห้ามคุณฟังผมไม่ดีนะใช้วิจารณญาณ วางจิตให้เป็นกลางผมไม่ได้ห้ามแต่พอคุณไปบวชแล้วไม่ได้ปฏิบัติกิจของสงฆ์10 อย่างแล้ว ผลของวิบากกรรมคือทำให้ชีวิตไม่สุด ไม่เจริญสุด มันจะติดขัดอยู่นั่นแหละ คุณใช้คำนี้นะ ทำอะไรก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน นี่คือกรรมจากการที่เข้าไปในเขตสงฆ์แล้ว มีโอกาสได้บวชมีโอกาสได้ปฏิบัติก็ทำลายมันทิ้งไม่เอาโอกาสนั้นมาสร้างบุญให้ถูกต้องดังนั้นเมื่อคุณออกจาก จุดนั้นมาก็คือสึกมา โอกาสมีแล้วคุณไม่เอาใช่ไหม ผลก็คือนับแต่นั้นมาเด็กดื้อเลย เด็กเปลี่ยนนิสัยเลย มันไม่ใช่ทุกคนต้องใช้วิจารณญาณนะครับไม่ใช่ทุกคนแต่ว่า มันเป็นบางคนที่มีกรรมมาแทรก มันแล้วแต่ว่าคนไหนบุญบารมีไม่เท่ากัน เมื่อโตขึ้นมาทำงานอะไรก็ตามเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอ จะได้อะไรก็ไม่สุด ไม่เต็มที่ เป็นอย่างนี้กันทั้งนั้นเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการทำมาหากินอาชีพการงานลาภก็เหมือนจะได้ก็ไม่ได้ คุณกล้าเสี่ยงเหรอ ทำไมคุณไม่มองในสิ่งที่ผมพูด ว่ามันจริงไหม บวชเข้าไปคุณคิดว่าเป็นเรื่องเล่นเหรอ ผมบอกแล้วผมอยู่กับการปฏิบัติอยู่กับการผมก็อยู่กับครูบาอาจารย์ท่านเก่งมากครูบาอาจารย์ผมแต่ละคนแต่ละองค์ ท่านสอนผมจน ผมมีความรู้เยอะมากและพอผมอยู่กับอาจารย์นนท์ ผมเห็นได้เห็นกับตาได้ยินกับหูเวลาอาจารย์นนท์พูด คุณบวชเมื่อไหร่ แล้วมีอะไรบ้างคือรู้หมด แล้วว่าโอ้โห คนทรงอภิญญาเป็นแบบนี้นั่นเอง ถึงได้ช่วยกันไง เปลี่ยนสังคมใหม่ว่าเฮ้ยคุณ อย่าไปทำอะไรแบบนี้อีกให้คุณเผยแพร่คลิปนี้ไปแล้วบอกกับผู้หลักผู้ใหญ่ว่า ถ้ามีญาติผู้ใหญ่เสียชีวิต ใครเสียชีวิตจะให้ลูกหลานบวชให้ใส่ชุดขาวพอแล้ว ให้เขาถือศีล8ก็ได้ นะฮะหรือถ้าจะให้บวชจริงๆขอให้ปฏิบัติกิจของสงฆ์10อย่างได้ไหม อย่างน้อยบวชไปเลย7วัน อย่างน้อยจริงๆนะ7วันก็ยังพอก็ยังโอเคนะแต่จริงๆต้อง15วันขึ้นนะตามความรู้สึกผมนะครับ แต่เด็กเนี่ยจะให้บวชหลายวันไม่ได้เด็กไม่ได้ฝึกอะไรมาไม่ได้เต็มใจด้วยแล้วการบวชก็อย่าไปจ้างบวชเลย ไม่งั้นชีวิตออกมานะคือมันไม่เป็นชิ้นเป็นอันจริงๆนะครับเพราะว่ามันเห็นเราไปเอาเรื่องเงินเข้ามา ศรัทธาหายไปไหนอ่ะ มันไม่ได้เรื่องพวกนี้ทำไม่ได้เลยแต่ที่ทำกันนะผมก็ถามว่าคุณโดนกันแล้วไม่ใช่หรอ วิบากกรรมที่มาเล่นงานวิธีแก้กรรมทำยังไง ผมว่า ขอขมานะคุณเข้าไปในอุโบสถนะครับ วัดที่คุณบวชนะ แล้วเข้าไปขอขมาก่อนเข้าไปให้คุณไปที่เสมาก่อนนะก่อนที่เวลาหน้าเขาจะบวชเนี่ย เขาใส่ชุดขาวอยู่นะครับแล้วเขาไปกราบตรงเสมาหน้าโบสถ์คุณไปตรงเสมาก่อนเอาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้ก่อนแล้วกราบขอขมา กรรมใดก็ดีที่ข้าพเจ้าเคยมาบวชที่นี่แล้วไม่ได้ปฏิบัติข้าพเจ้าขอกราบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนกราบพระเสมาตรงนี้นะครับแล้วก็กราบลงไป3ครั้งแล้วเดินเข้าไปในโบสถ์กราบพระประธานพูดเหมือนกัน นะครับขอขมานะครับเนี่ยซึ่งมันจะเบาลง แล้วก็ เวลาบวชนะเข้าไปเป็นวัดเป็นพระแล้วเนี่ยเป็นเณรแล้วเนี่ยคุณได้รายได้ได้เงินมาจาก อะไรก็ตามเช่นกิจนิมนต์อะไรก็ตาม คุณอย่าเอากลับมาเพราะญาติโยมเขามีศรัทธากับพระในจีวรมันเป็นทรัพย์ของสงฆ์พอคุณเอากลับมาไม่ได้มันจะทำให้คุณเป็นหนี้ มันจะทำให้คุณ หมดเงินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพราะเขาเรียกว่าติดหนี้สงฆ์และหนี้ตัวนี้แรงนะฮะ